สวัสดีครับ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่ดอยภูคา จังหวัดน่านนะครับ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของดอยภูคาแห่งนี้แล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเนิน หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ จำตัวเลขไม่ได้ คำว่า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ก็ อ่า ก็หมายความว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรประมาณนี้นะครับ อ่า นักท่องเที่ยวก็ อ่า เดินทางขึ้นมาถึงบนยอดสูงสุดแล้วนะครับ ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลัง อ่า เก็บภาพสวยๆมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับ อากาศขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาเศษนี่หนาวเย็นเลยนะครับ ไม่ใช่เมฆฝน แต่ว่าเป็นลักษณะละอองของหมอก แต่ว่าเป็นเม็ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ อ่า นักท่องเที่ยวก็เก็บภาพสวยๆไว้นะครับ ไว้เป็นที่ระลึก หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ครับ นั่นครับตัวเลข หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ก็คือระดับความสูงของ อ่า ณ จุดตรงนี้นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เมตรนะครับ โอ้ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เพราะว่าได้เห็นบรรยากาศเหนือคำบรรยายครับ สวยงามมากเลยทีเดียว นี่คือ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวเที่ยวนะครับของจังหวัดน่านนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก โอ้ ในครั้งหนึ่งของชีวิตที่ได้เดินทางมาสัมผัสณจุดตรงนี้นะครับ ก็ไม่ถึงขนาดว่าหนาวมากครับ แต่เย็นๆแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับอุทยานแห่งชาติดอยภูคา หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนก็ต่างก็เก็บภาพ เก็บภาพสวยๆเหล่านี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เราเองก็หนึ่งครั้งที่เห็นตรงนั้น อายกมือหน่อยครับ นั่นนะครับ นี่ก็เป็นหนุ่มรูปหล่อจากบึงกาฬครับ นาสมหวังนี่ครับ เดินทางมาถึงจุดนี้ด้วยวัย หกสิบ ปีนะครับ หนึ่งครั้งในชีวิต <laughs> งามมากครับ งามมาก โอ้โห สวยมากเลยครับ
เห็นแล้วเมืองแมวเมืองหมอก
นี่ก็หนุ่มวุฒิไกรอีกหนึ่งคนครับจากบึงกาฬครับ
เอาครับผมนะโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับพร้อมกับคณะรถทัวร์นะครับมากันเยอะนะครับวันนี้
อ่า โอ้ยสุดยอดสุดยอดแหม เอาภาพเหล่านี้ไว้เป็นที่ระลึกครับ เก็บไว้ มันงามจริงๆครับ งามมากๆเลย โอ้โห โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านมาชมจุดที่อยู่ใกล้ๆ อ่า หวัดดีนะครับ นี่ครับ จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย อ่า ยิ่งกว่าทะเลนะครับ งามมากครับ งามมาก งามจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอาให้ท่านได้ชมบรรยากาศช้าๆโดยรอบนะครับ เออ เสียงฟ้า เหมือนเสียงฟ้าร้อง อ้อ งามมาก งามมาก นี่ครับ อ่า บริเวณตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ลานจอดรถนะครับ โอเคนะครับ พบกันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ